ดีกันด้วยครับวันนี้ผมจะมารีวิวแมป เอ่อ ปล่อยเซิร์ฟไปนะครับ นี่ครับ แมปเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปลงนะครับ เพราะผมขี้เกียจนั่นเองนะครับ อืม ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันแหลกๆ นี่ครับแมปนี้ชื่อว่า Red versus Blue นะครับ ตามจริงมันจะชื่อว่า Red versus Blue แล้วก็ Black versus Green นะครับ อ่าทำไมมันเป็นชื่อแบบนี้ก็คือ มันเป็น มันเป็น Red versus Blue ก็คือมัน มันพิมพ์ได้แค่นี้นะครับ อ่า ถ้าเพิ่มมาอีกสองตัวก็ สามตัวเนี่ยก็เต็ม นะครับ แมปนี้จะเป็นแมปชกมวยนะครับ ไม่ใช่ พี วี พี นะครับ แมปชกมวย นี่ครับ อ่า ส่วนนวมก็จะเป็น เอ่อ พวกนี้นะครับ เอ่อ เจ้าสีน้ำเงินผมก็จะให้เป็น เอ่อ นาฬิกาดูเวลานะครับ แล้วก็เนื้อหมูเอาไว้กินนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือโต๊ะกรรมการนะครับ สามารถให้มีกรรมการหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าท่าน อ่า นักมวยสามารถได้สี่หรือว่าจะเล่นเป็นแท็กทีมนะครับ อ่า เป็นสีสีนะครับ นี่ครับ อ่า สีดำก็จะเป็น เอ่อ เข็มทิศ enchant ทุกอย่างจะเป็น enchant นะครับ enchant แบบเดียวกันหมดนะครับ enchant มันจะเป็น เอ่อ อะไรวะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูทีหลังนะครับ อ่า ส่วนสีแดงก็จะเป็น redstone นะครับ ส่วน เอ่อ สีเขียวก็จะเป็น emerald นะครับ หรือมรกตนั่นเอง นี่ครับ อ่า งั้นผมจะรีวิวตัวสีเขียว ไปเลยนะครับ นี่ครับ มันจะมีให้แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ อ่า ผมออกแบบมาให้มัน ตอนแรกมันจะมีแค่กางเกง ผมออกแบบมา อ่า แต่มันดูไม่สวย ออกแบบให้มันมีเสื้อ อ่า มีเสื้อแล้วมันก็เป็นยังไงล่ะ อ่า ผมอยากให้มันเป็นมวยแบบที่มันใส่หมวก เอ่อ ที่เวลาเราล้มลง ล้มลงไปแล้วจะไม่เจ็บ อ่า ผมเลยให้เมีย ให้มามีหมวก สัตว์ให้เมียอะไรวะ นี่นะครับ จะเป็น enchant นี่นะครับ สาม เออ หมดทุกอันนะครับ หมดทุกอย่าง อ่า ตรงนี้สามารถเปิดประตูออกไปเล่นได้นะครับ เวลาคุณอยู่คนเดียวคุณก็เอาซอมบี้มาปลุกมาต่อยเล่นก็ได้ นี่ครับ เจ้าบัฟตัวนี้มันก็จะ ตีแล้วกระเด็นไปไกลนะครับ อ่า แต่บางอันมันจะ พวก redstone หรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะกระเด็นหรือเปล่า พวก redstone พวกนาฬิกาดูเวลาแล้วก็ เข็มทิศผมไม่รู้ว่ามันจะไปไกลเหมือน เจ้าตัวนี้หรือเปล่า เจ้าตัว emerald หรือเปล่านะครับ งั้นก็ ลองเอาไปเล่นดูกันได้นะครับ ก็กติกามี กติกาในครับของผมก็จะตั้งขึ้นมาแบบ ให้เอาของมาทีละอย่างห้ามโกง เนื้อหมูก็ เอามาทีละหนึ่งห้ามโกงนะครับ เอามาทีละอันพอนะครับ อ่าหลังจากที่ต่อสู้กันเสร็จ ชุดเกราะยังไม่พัง อ่าก็เอาไปใส่ไว้ในกล่องของสีนั้น อ่าส่วน emerald ก็เอาไปใส่ไว้เหมือนเดิม ทำไมถึงต้องเอาไปใส่ไว้มันค่อยจะประหยัดนะครับ ผมเสกให้มันมามีเออ สองร้อยห้าสิบห้า อันต่อเซตหนึ่งนะครับอ่า เนี่ยพวกเก้าเก้าบวกเนี่ยนั่นแหละมีแค่นั้นแหละ เนี่ย ชุดนี้ก็จะเป็นชุดหนังผม ใช้มันเออ ใส่เอา งั้นผมจะไปปรับเป็น โหมดครีเอทีฟเพื่อเสกป้ายมาก็แล้วกันนะ เสกป้ายมาให้เป็นชื่อผมใน map อ่าเจ้า map ตัวนี้ผมก็ใช้เออ เจ้าเออ MyBot สร้างนะครับ ให้มันวางบล็อกอะไรวางเรียบร้อยนะครับ เออถามว่าเวอร์ชันนี้ใช้ได้หรือเปล่า เนี่ย ใช้ไม่ได้ อ่าผมเลยถอนการติดตั้งแล้วไปใส่ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับเวอร์ชันภาษาไทย มาเล่น มาสร้างเอา แล้วผมค่อยถอนการติดตั้งออกแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ ค่อยลงตัวเอ่อ Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุด สิบสี่จุดหนึ่ง ใหม่ เสกป้ายมา เกลียดฝนตกที่สุดเลยนะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็น กฎดีกว่า อ่า ตรงนี้ไม่เป็นกฎหรอก จะเป็นชื่อผม เออ แมป นี้ มือถือผมค้างบ่อยๆ สโลอ่างสร้าง สร้าง นะครับ โดย กูจะไม่ บี วาย ก็แล้วกัน กูจะใส่ชื่อกูลงไปเลย แต่ก่อนจะใส่ชื่อ ต้องมาดูก่อน สีไหนวะ สีไหนวะ T O P เอา T P P บ้านบ้าไอ้ ไอ้ฟักเอ้ย G A M E A เกม ติดต่อได้ดำติดต่อ ได้ ทาง L I N E L I N บ้านป้ามึงดิ ต่อได้ทาง ไลน์ ต่อได้ถุย ติดต่อทาง Line พอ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 เลยครับ โอ้ย ไอ บี อีกแล้ว ศูนย์เก้าแปดศูนย์ สามสี่แปดแปด หนึ่ง พอเว้ย ไอ้ฟัก ดูดิ แปดนาที ไม่เป็นไรหรอก อ่า ถ้าใคร จะเอา ไปรีวิว ต่อ ไป รีวิว ต่อ หรือ เออ แก้ไข มา แจก ก็ โปรโปรด ถุยโปรด ให้ เครดิต ด้วย กี่นาทีละ เก้าให้เครดิตด้วย นะครับ T O P G A M E A นะ